เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ มาทำลิปมันใช้กันค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนผสมสำคัญของลิปมันก็คือไขผึ้งค่ะ ไขผึ้งจะมีลักษณะแบบนี้ เป็นสีขาวๆเม็ดเล็กๆ เป็นส่วนที่ผึ้งงานผลิตออกมาเพื่อซ่อมแซมรังและปิดฝาหลอดรวงผึ้ง เราจะใช้ไขผึ้ง1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมันมะพร้าว2ช้อนโต๊ะ และน้ำมันอัลมอนด์1ช้อนโต๊ะ หรือจะใช้เพียงน้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ก็เพิ่มเป็น3ช้อนโต๊ะนะคะ ในส่วนของไข่ผึ้งที่เรียกกันทั่วไปว่าขี้ผึ้งนั้น เป็นไข่ธรรมชาติที่ได้จากสัตว์ และได้ผ่านกระบวนการหลายขั้นตอนกว่าจะเป็นไข่ผึ้งเม็ดเล็กๆแบบนี้ ไข่ผึ้งธรรมชาติมีประโยชน์มากมายนอกจากนำมาทำเครื่องสำอางแล้ว
นอกจาก
ด้านอุตสาหกรรมยังนำมาใช้เป็นสารกันน้ำ สารขัดเงา และสารหล่อลื่น และในส่วนของน้ำมันที่เราใส่ลงไปนั้น ก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้แก่ริมฝีปาก นอกจากน้ำมันแล้วเราจะใส่เชียบัตเตอร์ด้วยค่ะ ในส่วนของเชียบัตเตอร์เป็นไขมันจากพืช ซึ่งผลิตจากเมล็ดของต้นเชีย มีลักษณะข้นเหมือนเนย และมีมอยเจอร์ไรเซอร์ที่คุณภาพสูง ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีทีเดียวค่ะ เชียบัตเตอร์จึงนิยมนำมาทำเครื่องสำอาง พอเราใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วนำไปเข้าไมโครเวฟสัก 1-2 นาทีนะคะ เพื่อให้ละลายเข้ากัน ไข่ผึ้งจะหลอมละลายในอุณหภูมิ 60 องศา พอละลายเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเรามาผสมสีและกลิ่นน้ำหอมกันค่ะ ซึ่งสีและน้ำหอมที่นำมาใช้ต้องเป็นเฉพาะที่ใช้ทำลิปเท่านั้นนะคะ ในส่วนนี้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ หรือจะนำลิปสติกสีที่เราใช้อยู่มาผสมก็ได้นะคะ ในส่วนของกลิ่นน้ำหอมวันนี้ใช้เป็นกลิ่นส้มค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ทำลิปก็หาซื้อได้ง่ายๆค่ะ มีขายในออนไลน์ทั่วไป เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ และตอนนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว เหมาะที่จะนำไปทำเป็นของขวัญให้เพื่อนๆ เราทำเองใช้เองประหยัดและปลอดภัยด้วยนะคะ พอคนผสมเข้ากันดีแล้ว จากนั้นก็ใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ จะใส่เป็นพิมพ์หลอดลิปแบบนี้ หรือจะเป็นตลับก็ได้นะคะ ปริมาณที่เราทำวันนี้ก็จะได้ลิปมัน6แท่งและอีก2ตลับ เห็นสีเข้มๆแบบนี้พอเย็นตัวลงแล้วก็จะสีอ่อนลงนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ 20 นาทีก็จะแข็งตัวแล้วค่ะ ผ่านไป 20 นาทีไวเหมือนโกหก ตอนนี้ก็ได้ลิปมันสวยๆแล้วค่ะ ลิปมันแบบแท่งหมุนขึ้นมาก็จะได้ลักษณะแบบนี้ กลิ่นหอมส้มอ่อนๆ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม MadamJane ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ